ปีที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของครูเลยนะ คือปี 2564 ขึ้น 2565 กันยา 64 เป็นครั้งแรกที่ครูไม่สบาย เวียนหัวจ้ะเวียนหัว เข้าโรงพยาบาลไปเลย แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรเยอะเนาะแต่ว่าไปเจอหมอที่แบบว่าวินิจฉัยว่าคุณอาจจะเป็นเนื้องอกในสมอง <laughs> คือแบบว่า คุณต้องเป็นเนื้องอกในสมองอะจ้ะวินิจฉัยอย่างนี้เลย แล้วตอนนั้นครูก็แบบเฮ้ยมันเริ่ม get เลยว่าเฮ้ยเราจะทำงานไปทำไมอะ แล้วเราทำมาเพื่ออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าใจหนึ่งก็ไม่เชื่อหมอนะก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่นะแต่ว่าครูเป็นคนที่ศึกษาเยอะอะหมายความว่าพอจะเป็นโรคนี้ก็ศึกษาเลย เฮ้ยโรคนี้มันจะอาการเป็นยังไงมันเข้าแบบเข้าข่ายเราไหมเราเป็นแบบนั้นหรออะไรเงี้ยในที่สุดก็เลยไปหาหมอสมองเลย พอหมอสมองนี่เก่งมากก็คือพอดูปุ๊บเขาก็เทสเนาะเดี๋ยวบอกเลยแล้วกันครูเป็นอะไรก็คือเป็นหินปูนในหูมันหลุด มันคือโรคทางหูมันเลยทำให้แบบเหมือนการทรงตัวข้างในอ่ะมันไม่ได้เนี่ยอย่างนี้เป็นลมแล้ว <laughs> ล้มแล้วล้มแล้วแล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลมา1 คืนบรรลุเลยจ้ะนอนโรงพยาบาลคืนเดียวเพราะอะไรรู้ป่ะทำไมถึงบรรลุรู้ป่ะตอนนั้นยังไม่แยกก็คือให้ลูกค้าถามทุกอย่างอ่ะมาที่ตัวครูเลยเดี๋ยวครูอ่ะจะไปจัดการกับคำตอบนี้เองพอครูได้คำถามมาครูก็เอาคำถามเนี้ยไปถามผู้ช่วย ผู้ช่วยก็ไปหาคำตอบมาแล้วมาตอบครู ครูเอามาตอบลูกค้าซึ่งตอนนั้นที่คิดได้ครูว่ามันก็คิดได้เจ๋งที่สุดแล้วนะคือแบบว่าเหมือนมันลดงานที่ไม่ต้องหาเองก็รู้สึกว่าเจ๋งมากแล้วตอนนั้นรู้สึกตัวเองแบบอุ้ยระบบฉันโอเคมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปเจอด่านที่ว่าเวียนหัวพอเวียนหัวเนี่ยมันเวียนคือขนาดทรงตัวมันทรงตัวไม่ได้เลยอ่ะมันล้มเลยอ่ะนึกออกปะ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องพูดถึงการหยิบมือถือมาอ่านเลยอ้วกแบบ ไม่มีทางอ่านได้เลยไม่มีทางก้มมาอ่านเลยแม้แต่จะพิมพ์ทำไม่ได้เลยแมสเซจในมือถืออ่ะเป็นร้อยเลยอ่ะ เป็นร้อยเลยอ่ะ พอออกจากโรงพยาบาลได้ ปัญญาเกิดเลยสติมาปัญญาเกิด สิ่งที่เราทำมาแล้วเราว่ามันดีแล้วอ่ะมันผิดทางนี่หว่า เพราะอะไรเพราะทันทีที่เราเป็นอะไรขึ้นมา มันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันมากองอยู่ที่เราอ่ะงานน่ะที่เราคิดว่าแบ่งดีแล้วจริงๆมันไม่ได้ถูกแบ่งทุกอย่างมันยังอยู่ที่ฉันอยู่เลยอ่ะแสดงว่าฉันต้องหาระบบที่ลูกค้าถามแล้วตรงไปที่ผู้ช่วยเลย ตรงไปเลยตรงไปที่ผู้ช่วยเลยแล้วให้ผู้ช่วยตอบ ถูกไหม ส่วนงานที่ลูกค้าจะถามเราก็คืองานที่เกี่ยวกับระบบงานที่เกี่ยวกับพอร์ต งานที่เป็นงานที่ครูจะต้องตอบเองเท่านั้นแสดงว่าปริมาณเนื้องานสมมติว่ามี10เราอาจจะเหลือตอบแค่2อีก8เนี่ยมันเป็นงานเอกสาร ซึ่งเขาสามารถ direct ตรงกับผู้ช่วยได้เลยไม่ต้องรอเรา พอมันเป็นแบบนี้มันก็เริ่ม win อะ win ทั้งตัวลูกค้าเองแล้วก็ win ทั้งทางทีมแล้วก็ win ทั้งครูด้วย นะคะ อันนี้ก็ให้เครดิตเฮงเลยเนาะก็คือตอนนั้นก็ปรึกษาเฮงบอกว่า เฮงคะครูไม่ไหวแล้วค่ะ
ตอนนี้หาทางออกก็คือต้องหาเรื่องระบบอะไรบางอย่างเข้ามาช่วยเหลือละ อันนี้ก็ ตะลุยหาเลย แล้วก็มา test กันดูว่าหนึ่งสองสามสี่อ่ะโปรแกรมนี้ work ใช้ได้ ก็มา adapt ใช้
เห็นตลอดทางไหมมันคือ visualize หมด ระหว่างทางอ่ะมันเหนื่อย ระหว่างทางอ่ะมันมีปัญหา แล้วถามว่าทำไมครูพลังงานดีจังเลยทำไม energy ดีจังเลยโอ้ไม่เคยเจอปัญหาหรอ ไม่ใช่ มันอยู่ที่วิธีการมองของคุณ ว่าเมื่อคุณเจอปัญหาแล้วอ่ะ คุณจัดการกับปัญหานั้นก็คือ คุณมองว่าเป็นปัญหาแล้วคุณก็เลยท้อ คุณก็เลยหยุด คุณก็เลยไม่ทำละ หรือพอคุณเจอปัญหาแต่คุณเห็นปลายทางของชัยชนะอันนั้นน่ะ นึกออกไหมแล้วคุณน่ะ เลยเปลี่ยนปัญหาเป็นเฮ้ยดี
อืม
เวลคัมได้เลย รู้แล้วว่ามันเป็นปัญหา เราก็จะได้มาพัฒนาแก้ไขแล้วปรับให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ